สวัสดีค่ะเรามาเลยความสดความสมบูรณ์ของวัวที่สนามบานสมหวังสเตเดียมนะคะ นี่เรามาเลย มัววันชนวันที่25กรกฎาคมนะคะสวัสดีค่ะน้องสวัสดีค่ะน้องชื่ออะไรคะน้อง
สวัสดีครับ ผมชื่อมดครับ
น้องหมดนะคะปีมาจากวัวชนแดนใต้นะคะวัวน้องหมดชื่ออะไรกันน้องหมดนี่
กูโนดไล่ใจกวนใจไม่มากูตึกกับ
ค่ะ น้องมาจากขายไหนคะนี่
กายกูตัวจริงครับ
ค่ะวัวตัวนี้อายุกี่ปีได้
6 ปีครับ
6 ปีนะคะเป็นโลกล้องตัวไหนค่ะ
ครับ เป็นเรือกูน่านครับ
ลูกค่อยคุณฮันนะคะค่ะน้องก็ชมเล็กกี่ครั้ง
ที่กลางครับ
สี่ครั้งล่าสุดนาใน
สนามตรงวังครับ
สมหวังมาตอนนั้นใช้เวลากี่นาทีได้ปิดเจ้าปิดเกม
งาช่วงเดียวครับ
โป้งเดียวนะคะค่ะนิสัยของน้องก็เป็นยังไงครับ
ดื้อมั่งครับ
ดื้อมังดอนมังนะ
กับ
ค่ะน้องเดินว่าวันกิโล
เอาลูก
เอาโลช่วงนี้ลดลงแล้วยัง
รถแล้ว
ลดลงแล้วนะคะค่ะน้องวัวนี่ เวลาก็ถูกกูนี่กินง่ายกินน้ำดีไหม
กินดีครับ
สมบูรณ์นะคะ
ครับ
ค่ะเรื่องงานนี่มีการเช้าว่าน้องหมดไปหาเอง
เจ้าครับ
เช้านะคะค่ะรอบนี้น้องหมดปกความมั่นใจมาจากบ้านกี่เปอร์เซ็นต์ตัวน้อง
100% ครับ
100%เต็มนะคะค่ะน้องวัวนี่มีความสดความสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์ในสายตานี้ค่ะน้องหมด
100% แล้วครับ
100% นะคะ
พร้อมจุดแล้ว
ค่ะขอบคุณแล้วนะคะให้น้องบอกฝากถึง FC คนที่อยู่ทางบ้านกล้อง ไอ้คุณซึกเลยค่ะ
ฝากถึง FC ไอ้คุณตึกกันนะครับวันที่25มาเป็นแรงเชียร์แรงใจด้วยนะครับ
ครับ ครับ มันจะชมจะเชียร์ได้นะที่สนามบานสมหวังสเตเดียมนะคะจนวันที่25กรกฎาคมนะคะตัวนั้นนี่มันหน้าจอนี่คือโนดล่าใจควันใจไม่มารวยคุณซึกนะขอบโก้แดงงามเป็ดปันลารวยยี่มานะคะหัวกูนี้เป็นหัวกูยาเป็นหัวกูเอก1,620,000
ขอบคุณครับ
บาทนะคะมาส่งเด็กใจแรงเชียร์ให้น้องหมดก็ด้วยนะบิ๊กนะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะคะที่น้องหมดในข้อมูลปีก็มาค่ะ สวัสดีค่ะเราเลยความสดความสมบูรณ์ของวาตีสนามบานสมหวังสเตเดียมนะคะจนวันที่25กรกฎาคมนะคะสวัสดีค่ะพี่สวัสดีค่ะพี่ชื่ออะไรคะพี่
ครับ เจอเอ็มครับผม
เอ็มนะคะน้องมาจากวัวชนแดนใต้นะคะว่าพี่เอ็มชื่ออะไรคะพี่เอ็ม
แดงงามเป็ดปันลานหรือว่าอีมาครับ
ค่ะน้องค่ะปีมาจากไหนคะนี่
คาโก้ลงที่ควายเล่มด้วยครับผม
ค่ะน้องก็อายุกี่ปีได้
6 ปี 7 ปีแล้วไป
ประมาณ6 ปี 7 ปีนะคะน้องก็เป็นลูกของตัวไหนคะพี่
ไม่จับเหมือนกันครับผม
ไม่ทราบนะคะน้องนี่ก็ช่วยมาเลยกี่ครั้งคะ
จนมาต้องกลางครับ
สองครั้งล่าสุดน้องนัดไหนครับพี่
นาเดยี่ไรครับผม
นาอีไหนมาตอนนั้นใช้เวลากี่นาทีได้ปิดเจ้าปิดเกม็
ก 30 นาทีได้แต่จนจริงๆกันทัก
30 นาทีนะคะ
ต้องนาทีอะไรครับ
2 นาทีนะคะขาทางชนนี้ประเภทไหน
ก็ ไปลั
ไปล้าง
งมานานัดครับ
ไม่น่าค่ะนิสัยของน้องก็เป็นยังไงคะ
นี่ได้ดีครับผม
นิสัยดีนิสัยน่ารักนะคะ
มาครับ
ค่ะพี่เดินน้องว่ากิโลได้
6-7 โลครับ
6 กิโลช่วงนี้ลดลงแรงยังคะ
ลดลงแล้วครับผม
ลดลงแล้วนะคะค่ะ น้องว่าเวลาก็ทุกขูนี่กินยากินน้ำดีไหมพี่
น้ำตกโตกแต่หญ้ากินดีครับ
สมบูรณ์นะคะ
สมบูรณ์ครับ
ค่ะเรื่องงานนี่มีการเช้าว่าปีแม่เองคะ
ก็เราไปเอาที่บ้านมั่งเจ้ามั่งครับ
คุณเป็นไปนะคะค่ะรอบนี้พี่บอกว่ามาใจมาจากบ้านกี่เปอร์เซ็นต์
ครับ การ100%ครับผม
100% เต็มนะคะการน้องว่านี่พี่ว่ามีความสดความสมบูรณ์เข้ากี่เปอร์เซ็นต์ได้ตัวพี่เองน้องว่า
การถ้ากาวทิพย์ได้เลยครับตอนนี้
ประมาณ 90% อีก 10% ก่อนทะเลในสนามก็ทะเลกันวันชนนะคะ
ครับ ครับผม
แล้วก็ชมนี่พร้อมไหมพี่
วันนี้ครับลองครับผม
เบียร์พร้อมพี่
เบียบลองครับ
เบียร์พร้อมนะคะให้พี่เอ็มฝากถึง FC แล้วก็คนที่อยู่ทางมันก็พี่เอ็มเลยค่ะ
ก็กว้างพี่น้องๆที่ม่านมาเจอจมมาเจอเจ้าวันจนกันด้วยครับ
ค่ะมาช่วยชมช่วยเชียร์ได้มีหน้าที่สนามบานสมหวังสเตเดียมนะคะชนวันที่25
ครับผม
กรกฎาคมนะคะ
ครับ
ตัวดานเน่นมาหน้าจอนี่คือแดงงามเพชรพันลาโลยี่มานะคะผมโนด ไล่ใจกวนใจแม่ไม้หรือไว้คุณนะคะวัวคนนี้เป็นวัวคนนี้เดี๋ยว1,620,000 บาทนะคะมาส่งแรงเชียร์
ครับครับ
แรงเชียร์ให้พีเอ็มก็ด้วยนะคะขอบคุณมานะคะพีเอ็มที่ให้ข้อมูลน้องก็มาค่ะ
ครับผม ครับ